ศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง หลักสูตรการแปรรูปสมุนไพร วิทยากร ภูมิปัญญาท้องถิ่น นางแดง อายะปา กลุ่มเป้าหมาย เป็นกลุ่มแม่บ้านบ้านต้นโชค ตำบลหนองบัว อำเภอไชยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ สมุนไพรไทยเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมานาน ไม่เพียงแต่ใช้ในการรักษาโรค แต่ยังสามารถนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ สร้างรายได้และเพิ่มคุณค่าได้ หนึ่งในนั้นคือการทำถุงหอมสมุนไพร การทำลูกประคบสมุนไพร สมุนไพรแช่มือแช่เท้า ซึ่งเป็นทั้งของใช้ ของฝาก และของที่ระลึกที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน
เป็นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาพื้นบ้านกับความคิดสร้างสรรค์ สามารถทำได้ง่าย ลงทุนน้อย แต่สร้างมูลค่าเพิ่มได้มาก อีกทั้งยังช่วยเผยแพร่เสน่ห์ของสมุนไพรไทยให้คนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยวได้รู้จักมากขึ้น จึงถือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้และรักษาภูมิปัญญาไทยไปพร้อมกัน
เนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขจัดกลิ่น และกลิ่นสมุนไพรไทย ป้องกันแมลงต่างๆ ดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และกลิ่นสมุนไพรไทยนำมาใช้ในการบำบัดดูแลสุขภาพได้
ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองบัว ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญจากเหตุผลข้างต้นดังกล่าว จึงได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ กิจกรรมการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้าน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสมุนไพรไทยให้คงอยู่ในชุมชน ฝึกทักษะการแปรรูปสมุนไพรพื้นบ้านเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ช่วยสร้างจิตสำนึกด้านศิลปวัฒนธรรมและการอนุรักษ์ทรัพยากรชุมชนอย่างยั่งยืน ผ่านกิจกรรมที่มีส่วนร่วม ความสำคัญของการแปรรูปสมุนไพร เพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบสมุนไพรท้องถิ่น ยืดอายุการเก็บรักษา ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคสมัยใหม่ที่หันมาใส่ใจสุขภาพและความเป็นธรรมชาติ